สวัสดีจ้าพี่น้องมาได้อจ้ากินตำถาดปักไงเลยมื้อนี้ทั้งทั้งแคบหมูข้าวเกี๊ยวกุ้ง
ผมเลี้ยงหอยปังเนาะ ทำยังไงกัน
ตำมั่วตำซั่วตำปลาร่วมมิตรเลยจ้านี่ถาดนี่
หอยปัง เอามาจากหนองเรือ
ร้อยเท่าไหร่นี่ร้อยเท่าไหร่นี่ ถาดนี่
โอ้ยมันหลายอย่าง
โอ้ยอุบาทเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้
ไก่ก็มีใช่ไม่ใช่เหรอ
นี่ไง
มีทอดไก่แคบหมูขนมเจียกกุ้งจ้านี่นี่
อ๋อ เตาป๊อก
หลายหลายจ้า
เตาหอย
ได้เวลากินแล้วจ้าพี่น้องได้เวลากินแล้วมาเด้อจ้ามาเด้
เฟรมมากินตำบักฮุงก่อนเฟรมเอาจานไม่หันละ
อแซ่บแซ่บจ้าแซ่บแซ่บ แซ่บมากเลยจ้าอู้ยอร่อยอร่อยอร่อยเอา มากินได้กินได้บ่กินเลยบัดนี้ เบิ่งหุ่นผู้กินได้จ้าพี่น้องไหม แซ่บแซ่บจ้าแซ่บ
ให้ความสุขความหัน
แซ่บ เอาอาหารแซ่บมากรอบก็คือ
อืมให้เขามันบ่บ่
เออแซ่บ
มันสเปกอะ
อันนี้นัว
อันนี้ที่ไทยเต็มคลิปเด้อ
ฮะ อันนี้นัวแซ่บ
อ๋อสุดยอดเลยจ้ะ เขามียังส่วนกันกินได้เขาพี่น้องเอ้ย
นิดหน่อยวัดเป็นพ่อสนิท
เขาคือว่าเขาสิจอยลงเขาคืออ้วนขึ้น
อืม เมืองพันธุ์เนี่ย
มันในพี่น้องมันเนี่ย
อืม
เขาว่าเนาะ มันตายบ่ล่ะกูตายที่จากมันตายแบบนี้แล้วมันไม่น่า
ไม่งั้นมันสิแวบลงเลย
มาหาว่า
เด้อ อ้าวมาเด้อบัดเด้อแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ค่ะแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
ให้ทำไมดีปากเนี่ย
อืม
อืม
ข่อยเมื่อยนะมันนี่
น้ำบอกให้เว้าบ่เว้านี่
อืม แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องมันกินหลายๆคนมื้อนี้
มามาเอ๋
เบิ่งแต่มือก็เอาแต่เนาะพี่น้องบ่ต้องเบิ่งหน้าเบิ่งตาเนาะ อยากอายกินค่ะคำเขาคำใหญ่ๆพุ่นน่ะอยากอายพุ่นน่ะ
เบิ่งหมด
เบิ่งแต่มือก็พอเนาะ
มันมีหลวงปู่อยู่ในถุงยำ
เอาบ่แล้วอ๋อ
เหมือนลูกปู่เสียงเราคนมันจะคนจากไรน้ำมันคนจากเบิ่ง
ได้มีดแล้วก็กันเป็นอันนึงตัวเป็นน้อยๆกัน
มันจะคุยไปหาขาง่วง ไปเบิ่งก็เจ้าขาง่วง
ลาบนกก็มีไหมพี่น้องไหมลาบนก
เออลำนกแซ่บอีหลี
อืมลาบนกค่ะแซ่บๆอืม
ตัวไก่ตัวไก่ ผมมาตัวไก่
อืม
พุ่น พุ่นโอ้คำใหญ่แน่เอ
ครับ
เป็นแต่มันอยากนำแน่พุ่นเอิ้น ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ อร่อยมากจ้าอร่อยมาก ตูดไก่พะนะพี่น้องตูดไก่ตูดไก่
ข่อยเลยกินถือก้อนน้ำตาล
อืม อยาก
ตูดไก่
เสียงไงเนี่ย ต้องให้ตามันเลยเราไม่ค่อย การทำ มันเป็นสมุนไพร แต่กินออกไปที่
ถาดนี่ร้อยหกสิบบาทพี่น้องถาดนี่
เยอะ เกี่ยวอยู่สองห้าง ลอยดีมากที่ ที่ของเรามันเป็นเรื่องของมันคือ อย่างนี้มัน คนถึงมันขยะ
อืม